อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ ฟังในพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังและคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเจ้าเงยหน้ามองหนทางที่อยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าก็จะเห็นที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยทางแยก เจ้านึกสงสัยว่าเจ้าจะหาทางออกไป จากเขาวงกตนี้ได้อย่างไร แล้วเจ้าก็ระลึกถึงผู้ที่อยู่กับเจ้าเสมอ และจับมือขวาของเจ้าไว้ เจ้าจำได้ถึง สำคัญสัญญาของเราที่จะนำเจ้าด้วยคำปรึกษาของเรา แล้วเจ้าก็เริ่มรู้สึกสบายใจ เมื่อเจ้ามองไปยังหนทางข้างหน้าอีกครั้ง เจ้าสังเกตเห็นหมอกที่ดูนิ่งสงบปกคลุมอยู่เหนือบริเวณนั้น หมอกนั้นทำให้เจ้ามองเห็นหนทางข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าว เพื่อให้เจ้าหันมาสนใจเราและอบอุ่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย หมอกนี้เป็นเหมือนสิ่งที่คอยปกป้องเจ้า และเรียกให้เจ้ากลับมาสู่ปัจจุบัน แม้เราจะสถิตอยู่ในทุกที่และทุกเวลา แต่เจ้าสามารถพูดคุยกับเราได้ โดยเฉพาะในเวลาของปัจจุบันเท่านั้น บางวันหมอกนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเจ้าได้เรียนรู้ที่จะ ให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา และย่างเท้าของเจ้า ย่างเท้าของเจ้าแล้ว อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 24 ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอพระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 12 เพราะว่าเวลานี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่ในเวลานั้น จะเห็นแบบหน้าต่อหน้า เวลานี้ข้าพเจ้ารู้เพียงบางส่วนแต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาคอยปกป้องคุ้มครองลูกคอยดูแลและเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของลูก ตลอดมาไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนหรือมีปัญหาใดๆพระองค์จะทรงช่วยลูกทุกคนให้ปลอดภัยเสมอ พระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขออย่าทรงขนาบข้าพระองค์เมื่อทรงโกรธและขออย่าทรงลงทัณฑ์ข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนละหยโรยแรงข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ลูกทุกคนเป็นอยู่ให้หายไปข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตของลูกทุกคนด้วยเถิดลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณ และลูกทุกคนจะบอกความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าพระองค์เท่านั้นที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พี่น้องคะให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามา อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามซึ่งเกิดอยู่ในขณะนี้พระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยประเทศอิสราเอลได้ขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาที่จะช่วยเหลือประเทศอิสราเอลและประชาชนอิสราเอลซึ่งเป็น บรรพบุรุษของพระองค์ท่านที่จะหลุดพ้นจากภัยจาก สงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้สิ่งร้ายๆจงหลุดไปจากประเทศไทยขอให้ภัยจากธรรมชาติจงหมดไปขออย่าให้กลับมาอีกเลยพระองค์เจ้าข้า ถึงแม้ว่าจะมีบางจังหวัดที่ได้รับอยู่ในขณะนี้ขอให้พระองค์ได้เมตตาให้น้ำนั้นได้ลดลงไปที่จะไม่ทำความเสียหายให้กับพวกชลบุรีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้นำ ที่จะนำพาให้ประเทศไทยนั้น ไปสู่ความเจริญและที่คนไทยทุกคนจะรักกันไม่ทะเลาะกันช่วยกันในยามมีปัญหาพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาและทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาให้กับลูกทุกคนตลอดมาพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายและลูกทุกคนขอถวายชีวิต เพื่อเป็นผู้รับใช้พระองค์จนฝ่า พระองค์จะเสด็จมาพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับลูกทุกคนในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ